สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเป็นตำนานเลยก็ได้ เปลี่ยนชีวิตคนมาเยอะมาก Think and Grow Rich หรือคิดแล้วรวยของ Napoleon Hill ครับ เก่าแก่มากนะ 80 กว่าปีแล้ว แต่ยังทรงพลังอยู่เลย
ใช่ค่ะ เป็นหนังสือที่แบบคลาสสิกตลอดกาลจริง ๆ นะคะ
ที่มาที่ไปก็น่าสนใจนะครับ คือคุณ Napoleon Hill เนี่ยเขาใช้เวลา25 ปีเลยนะ
โห นานมากนะคะ
ครับผมไปสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ ในยุคนั้น 500 กว่าคน
อือหือ
ทั้งเฮนรี่ฟอร์ด โทมัส เอดิสัน คือแบบตัวเป้ง ๆ ทั้งนั้นเลย ตามคำแนะนำของแอนดรูว์ คาร์เนกีอีกที
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะหาว่า เอ๊ะ อะไรคือสูตรสำเร็จร่วมกันของคนเหล่านี้ วันนี้เราเลยจะมาลองสกัดแก่นสำคัญสำคัญกันครับ
ค่ะ แล้วสิ่งที่ฮิลค้นพบเนี่ยก็น่าสนใจมาก คือเขาบอกว่าความสำเร็จความร่ำรวยเนี่ยมันไม่ใช่โชคช่วยนะ แต่มันเกิดจากกระบวนการข้างในเรานี่แหละ ความคิด ความเชื่อ แล้วก็ที่สำคัญคือการลงมือทำอย่างมีระบบมากๆค่ะ
อ๋อ ครับครับแสดงว่ามันมีขั้นตอนมีหลักการของมันอยู่
ใช่ค่ะ เขากลั่นออกมาเป็นหลักการสำคัญหลายข้อเลย
ถ้าให้เลือกหลักการที่แบบเด่นสุดๆ เลยสำคัญมากๆเลย อันแรกเลยน่าจะเป็นเรื่องความปรารถนาหรือ desire ไหมครับทำไมเขาเน้นจังเลยเรื่องนี้
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลย ฮิลบอกว่า desire is the starting point of all achievement แต่ไม่ใช่แค่อยากได้นะ ต้องเป็นความปรารถนาอันแรงกล้าเลยค่ะ ภาษาอังกฤษคือ burning desire
Burning Desire
ค่ะ ต้องชัด ต้องแรง ต้องแบบอยู่ในหัวเราตลอดเวลา เหมือนเป็นไฟคอยผลักดันเรา
อืม
แล้วก็ต้องมาคู่กับความเชื่อมั่นด้วยนะคะ คือ faith ต้องเชื่อสุดใจเลยว่าไอ้ที่เราอยากได้เนี่ย มันเป็นไปได้จริง ๆสำหรับเรา
อืม ความเชื่อว่ามันเป็นไปได้นี่เอง ที่จะทำให้เรากล้าลงมือทำแต่บางทีการจะเชื่ออะไรมากๆขนาดนั้น มันก็ไม่ง่ายนะครับ ฮิลเขามีแนะนำไหมครับว่า จะสร้างความเชื่อยังไง
มีค่ะ เขามีเทคนิคเฉพาะเลย เรียกว่า auto suggestion
โอ้ การสะกดจิตตัวเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือการตอกย้ำเป้าหมาย ตอกย้ำความเชื่อของเราซ้ำๆ อาจจะพูดกับตัวเองคิดถึงมันบ่อยๆ โดยเฉพาะตอนที่จิตใจเราเปิดรับง่ายๆ เช่นก่อนนอน หรือตอนเพิ่งตื่นนอน
อ๋อ ครับครับ เหมือนโปรแกรมจิตใต้สำนึกเราไปเลย
ใช่ค่ะ ให้มันเชื่อจริง ๆ มีงานวิจัยใหม่ ๆ ด้วยนะคะ อย่างของ Stanford ปี 2009 ก็เจอว่าการยืนยันตัวเองเชิงบวกหรือ self affirmation เนี่ย มันช่วยเพิ่มโอกาสสำเร็จได้จริงนะ ประมาณ 20-30%เลย มันก็สอดคล้องกับหลักการนี้ของฮิลมาก ๆ ค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ เหมือนเราจูนคลื่นความคิดให้ตรงเป้าเลย มีคำคมหนึ่งในเล่มที่ผมชอบมาก เขาว่า Whatever the mind can conceive and believe, it can achieve.
ใช่ใช่คุ้นๆค่ะ
สิ่งใดที่จิตเราจินตนาการได้ แล้วก็เชื่อได้เนี่ย มันก็ทำได้จริง อันนี้มันรวมทั้ง desire, faith, auto suggestion เลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ มันเชื่อมกันหมดเลย แล้วพอเรามีความปรารถนา มีความเชื่อที่แรงกล้าแล้วใช่ไหมคะ ฮิลก็เน้นต่อว่าต้องลงมือทำด้วยนะ โดยอาศัยสิ่งที่เรียกว่า ความรู้เฉพาะทางหรือ specialized knowledge เป้าหมายเราโดยตรง
แล้วถ้าเราไม่มีความรู้ล่ะครับ แบบเริ่มจากศูนย์เลย
อืม คำถามดีค่ะ นั่นแหละค่ะ คือจุดที่หลักการ Mastermind หรือกลุ่มเพื่อนร่วมคิดจะเข้ามาช่วย
Mastermind
ค่ะ ฮิลบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้เองทุกอย่างนะ แต่เราต้องรู้วิธีเข้าถึงความรู้ เข้าถึงทรัพยากรผ่านคนอื่นได้ การสร้างเครือข่าย หาเพื่อน หา connection หรือมีกลุ่มคนที่เขาเก่งๆ มีเป้าหมายคล้ายๆกัน คอยช่วยการแลกเปลี่ยนไอเดียกัน
อ๋อ
มันเหมือนเราเอาสมองหลาย ๆ คนมารวมกันค่ะ ทวีคูณพลังไปอีก ซึ่งสำคัญมากนะ เวลาจะทำอะไรใหญ่
อารมณ์เหมือนสร้างทีม หาพี่เลี้ยง หา mentor ที่ปรึกษาอะไรแบบนั้นเลยนะครับ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ
แต่แน่นอนว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จมันคงไม่ได้ง่าย ๆ สบาย ๆ ตลอด
ใช่ค่ะ ไม่มีทาง
เรื่องความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้หรือ persistence ก็น่าจะสำคัญมาก ๆ ด้วยเหมือนกัน
ที่สุดเลยค่ะ ฮิลย้ำหนักมากเรื่องนี้ความล้มเหลวอุปสรรคเจอตลอดอยู่แล้วค่ะ แต่คนที่สำเร็จคือคนที่ไม่ยอมแพ้ไงคะ มองว่าความพ่ายแพ้มันเป็นแค่บทเรียนชั่วคราวไม่ใช่จุดจบ
ครับ ครับ
มีคำคมอีกอันที่แบบติดหูมาก A quitter never wins.
And the winner never quits. คนล้มเลิกไม่มีวันชนะ คนชนะไม่มีวันล้มเลิก
ใช่ค่ะ อันเนี้ยมันสะท้อนแนวคิดเรื่อง growth mindset ของดร. Carol Dweck ยุคหลัง ๆ ได้ดีมาก ๆ เลยนะว่า เราพัฒนาได้เสมอเราเรียนรู้จากความผิดพลาดได้
ฟังดูแล้วหลักการต่างๆ นี่มันร้อยเรียงกันหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ความปรารถนาแรงๆ ความเชื่อ การสะกดจิตตัวเอง หาความรู้ สร้างเครือข่าย แล้วก็กัดไม่ปล่อย
ถูกต้องค่ะ มันเป็นระบบความคิดแล้วก็การกระทำที่ต้องทำควบคู่กันไปเลย
แล้วถ้าจะเอาไปใช้จริงล่ะครับ ควรเริ่มยังไงดี
ก็อาจจะเริ่มง่าย ๆ ก่อนค่ะ เช่นตั้งเป้าหมาย desire ของเราให้มันชัด ชัดมาก ๆ แทนที่จะแค่บอกว่า เออ อยากรวย ลองเปลี่ยนเป็น ฉันจะมีรายได้เท่านี้บาทต่อเดือน ภายในกี่ปี ด้วยการทำอะไรระบุไปเลย
อ๋อ ให้มันวัดผลได้จับต้องได้
ใช่ค่ะ แล้วก็เขียนเป็นข้อความ affirmation ที่มันสอดคล้องกัน อ่านทุกวัน พูดกับตัวเองทุกวัน ลองหากลุ่ม mastermind เล็ก ๆ ก่อนก็ได้ คนที่เป้าหมายคล้าย ๆ กัน แล้วก็ฝึกนึกภาพความสำเร็จบ่อยๆ ค่ะ visualization ที่เขาเรียกกัน
ครับ แม้หลักการจะฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่การทำต่อเนื่องนี่สิ ยากจริง
แน่นอนค่ะ อันเนี้ยคือความท้าทายเลย แล้วก็ต้องเข้าใจแก่นของมันด้วยนะ คือหนังสือเล่มเนี้ยเขาไม่ได้การันตีว่าอ่านจบปุ๊บรวยปั๊บ
ครับ หัวเราะเบา
แต่มันคือพิมพ์เขียว คือแนวทางในการสร้างวิธีคิดแบบคนสำเร็จ หรือบางคนเรียกว่าจิตเศรษฐีขึ้นมาก่อน ซึ่งจริง ๆ แล้วไอ้ mindset ตรงเนี้ยมันสำคัญกว่าตัวเงินตอนเริ่มต้นอีกนะคะ
ๆ อืม จริงครับ
เพราะพอวิธีคิดเราเปลี่ยน การกระทำมันจะเปลี่ยนตาม ผลลัพธ์มันก็จะค่อยๆ เปลี่ยนตามมาเอง ถึงแม้จะมีปัจจัยภายนอกที่เราคุมไม่ได้เยอะแยะนะคะ แต่การควบคุมโลกข้างในคือความคิดเราเองเนี่ย ตามแนวทางของฮิลแล้ว มันคือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุดค่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากครับ วันนี้ได้แง่มุมเยอะเลย เป็นการเจาะลึกที่ชวนให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ครับ งั้นก่อนจะจากกันผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลงไปคิดกันเล่น ๆ นะครับ จากหลักการที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มีการกระทำเล็ก ๆ แค่อย่างเดียวอะไรบ้าง ที่เราพอจะเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ ปลูกฝังวิธีคิดแบบคนสำเร็จแบบ Think and Grow Rich ให้กับตัวเอง ลองหาคำตอบให้ตัวเองดูนะครับผม